เออ มาโอ้ยอืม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 โอ้ยโถ่เอ้ยโอ้ย โดนยิงตะพึดโดนยิงตลอด อืม ไม่เคยได้ใช้ค่ะคอมโบกูอะ โอเคครับวันนี้อยู่กับช่อง Devil Play Game เราจะมาเล่นเกม DYNASTY WARRIORS แปด ในเนื้อเรื่องของง่อก๊กนะครับ เส้นทางสมมุติ เอ่อ เส้นทางเสริมเหล็ก มา
南進する曹操に対し、
เพื่อตอบสนองการเคลื่อนทัพของโจโฉ
孫は
ง่อก๊กจึงร่วมมือกับเล่าปี่เพื่อสร้าง
劉備と組み奇策を練って挑む。
กลยุทธ์ที่ได้เปรียบ
しかし
แต่โจโฉ
曹操は数を頼みに奇策を乗り越え、
ก็ได้ใช้กองทัพที่เหนือกว่าทำลายกลยุทธ์เหล่านั้นของกองทัพง่อก๊กและจกก๊ก
孫流の軍を蹂躙。赤壁での大戦は曹操の勝利に終わり、
ชัยชนะที่ซื่อปี้ จบลงด้วยชัยชนะของโจโฉ
孫劉連合は敗走する。
และพันธมิตรซุนเล่าก็ถอยทัพกลับไป
再起を図るべく本拠建康へ向け撤退する孫。
ด้วยความตั้งใจที่จะล้างแค้นของกองทัพง่อก๊กจึงรวบรวมกองทัพที่
これに対し曹操は引導を渡さんと追撃の軍を放った。
หลูจิน เพื่อเป็นการตอบโต้โจโฉจึงไล่ตามเพื่อยุติศัตรูตัวฉกาจ
勝手知ったる地の利を生かし
การใช้ภูมิประเทศให้เกิดประโยชน์
逃げ続ける孫権。
ซุนกวนจึงล่าถอยออกมา
しかしその最中、
ในขณะเดียวกัน
露光付近で
เขาก็สูญเสียตาของจิวยี่
周瑜が主力とはぐれてしまう。
และหน่วยหลักที่เหลือ
このままではいずれ格好に打たれるのを待つばかりか。
ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับเวลาที่พวกเขา จะถูกจัดการไปทีละคน
事態を打開する
เพื่อที่จะพลิกสถานการณ์ซุนกวน
孫権はわずかな手勢を率い
ได้นำกองทัพเล็กๆของเขา
反攻へと転じた。
อ้อมไปโจมตีตลบหลัง
友軍を糾合し
โดยพันธมิตรที่ร่วมมือกัน
曹操軍を撃退。
พวกเขาจึงพยายามที่จะขับไล่กองทัพโจโฉและเปิดเส้นทางใหม่ให้กับกองทัพ
新たな道を開く。死中に勝を求め、
เพื่อหาทางออกจากสถานการณ์ซุนกวนลกซุนฮันตง
孫権もしく太子寺が
เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่หลูจิน
露光に吠えよ。
เอ่อมีสามตัวละครนะครับ มีซุนกวน มีลกซุน แล้วก็ไทสูจูนะครับ ไทสูจูนี่อาวุธชิ้นไหน อ๋อ กระบองเหรอ มันลองเดะ เออ มีสองชิ้นเอง อืม แล้วถ้าลกซุนล่ะ ลกซุนเป็น อะไรวะ คาด อืม เอาไทสูจูแล้วกัน โอเค อาวุธใส่แล้ว เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วก็ชิ้นที่สองเอาเหมือนกัน เย่ จะได้ skill เหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ skill ใส่แล้วป่ะ
真偽は違えぬ。いざ
อิสะ
戦場へ。
อืมมากระบอกกันไปเลย
友軍と合流し、曹操の追っ手を
ฟาด อืออืออือ
皆
โอ้เอาโดนอะไรอ่ะเออเออ
を耐え忍ぶのだ。
เออ เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
者はこの俺を守り抜く。
เฮ้ย
いざ
เออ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 
前へ。
เออ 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 ไปเว้ย เปิดยัง ชุบแวบ
軍が敵と交戦している模様。
อืม มา โอ้เจ้าอือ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  อืม เออทุบบัวแบะอืออืออือเอ้ยกระบองกระบองยักษ์ ไปพี่ม้า ใครไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ
感謝いたします。
เปิดประตู
周瑜殿も近くで戦っておられるはず。
เออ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 
この
เออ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  เออ
良い働きだな。
โอเค
この調子で
มันไม่เปิดอ่ะ ทางนี้ไปโผล่ไหนเนี่ย อืมทางนี้ก็ติดเหมือนกัน
立たぬというのか。
เราออกทางนี้อ้อมไกลหน่อยได้มั้ง อือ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  หลบเว้ย ย่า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 เอ้ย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 เอาเปิดแล้วเหรอเอาโถเอ้ย เปิดตรงนู้นก็ไม่บอก อือ เย่
と思うなよ。
เร็ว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  มา
素晴らしいご活躍、
ฮัลโหล
お見事です。
เอาเอา โอ้โห
無事か。
ทักช้าจริง
殿もご無事で何より。
รออะไรอ่ะหันตรงไปเลยไปช่วยกันเลย
この気一、
เออโอ้ย
何としても乗り越えましょう。
อ๋อถึงก็โดนตีก่อนเลยเออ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  เอออ่ะ
いいところに来た。
อืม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 
敵将
เออ ลมมาจากไหน เอ้ยเฮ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 ้ย ใจเย็นใจเย็น ใครก่อนเตะวะเออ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  โอ้ยไม่โดนเออเออ เออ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 อ่ะ เออ โอเค
なんという武勇。
แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้
この状況、逃げぬならば攻めるまで。
เอาละ เคลียร์
まずは策にて反撃の端緒を開きます。
ลุยกันต่อ ทางไหนอ่ะ
何か良い考えがあるのだな。
หือ
よし、
ดีละ
任せたぞ。主軍は東へ向かい敵に応戦せよ。
ไปก่อนนะ เอ้ยเออ
同時に別動隊は南へと進むのだ。
มาโถเว้ยเอาดิเอาได้เอาได้ เออมาโอ้ยอืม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 โอ้ย โถเอ้ยโอ้ย โดนยิงตะพึดโดนยิงตลอด อืมไม่เคยได้ใช้ค่ะคอมโบกูอะ เดี๋ยวถ้ามันยิงกูอีกทีนะ เออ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  เลือดเหลืองเอาไว้โดนจนได้ อืมอืม เออ
いつもながらお見事な
หลบหน่อย หลบหน่อย
番もありません。
นี่นี่
追い詰められて捨て鉢の反撃か。
มา หลบไปโว้ย บอกให้หลบไงเราเออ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  เออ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  แค่นั้นแหละ ว่าไง
この超文苑を抜ける
มา เออย่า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  เตียวเลี้ยวตายซะเอง หมด
追撃の隊を増やせ。
มา
確実に孫権を仕留めよ。
โอเคคุ้มกันที่นี่ใช่ไหม ได้ อืม
見事だ。
อันนี้ลงไปไม่ได้
その調子で奮戦せよ。
ไปเตอร์ทางโน้นก่อน เออเองอ่ะมันนี่เด้อ มาให้ตืบหน่อย อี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 ไอ เอ๋ โหไม่สะเทือนเลย เก่งจริงเก่ง อืม อืมโจมตีไม่พักกันเลย อืม อืม เลือดกูแดงแล้ว ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ล่ะฮะ อ้าวเต็มแล้ว เออ เออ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  เอ้ยก็จะตาย
知略が破れようと。
เอ่อ โดดลงไปตืบอะเอาก็โดดลงไป มา เพียบเลย อยู่กันเยอะแบบนี้แหละชอบนักแหละ ย่า เออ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  damage มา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  เออ เออ เออเออกูเข้ามาอยู่เนี่ยมึงอ่ะช้าเออช้าช้า เฮ้ยอย่าคิดนะว่ามันจะจบแค่ไหนอ่ะ มันจบแล้วเก่งจริงก็ลุกขึ้นมาเด็
詰められた獣はしぶといものよ。
อืมโอเคตรงนี้เคลียร์
さらに追撃の隊を出せ。
เอ่อ เราจะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงวะ มีคนกำลังจะไปบุก ต้องรีบไป
ながらお見事な武勇。
หลบหน่อย
出番もあり。
หลบหน่อย เออ มาอ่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 าเออ เออ โอ้โห การเก่งจริงๆนี่
敵本陣は
เอาตกลงไปข้างล่างอีกทุบไม่โดน อืมอืมอืม กันอีกเออกันอยู่นั่นแหละ อะไรเล่า อือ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  ไอ้จิ๋มตายซะ อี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 อือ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  อืออย่า เอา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  โอ้ย เออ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  อย่าอย่าอย่าฮ่า เยี่ยม เอ่อ โอเค มาแล้วโจโฉ ทางนี้อ่าเปิดพอดี หลบหน่อยจ้า หลบหน่อยจ้า ตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ แต่ไปตรงนี้ได้อยู่ อ้อมไกลไม่เอาเออเออเออ ฮึบ อย่า อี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  เนี่ย อืมเก่ง เก่งเหลือเกินเออเออเออกันอยู่นั่นแหละ เอ้ยอย่า ยังไม่ตายอีก แค่นั้นแหละ
きつい。一つ出直そう。
โอเคเราจะขึ้นไปข้างบน ยังไงวะ อืม เหมือนเดินวนไงก็ไม่รู้ ทางนี้มั้ง รอเดี๋ยวนะศัตรูที่อยู่ด้านบนเอ๋ย กำลังรีบไป ทหารหนึ่งคน กำลังหนีทัพใช่ไหมเนี่ยเองอ่ะ กองทัพไปไหนล่ะ ใครเขาสู้กับโจโฉแล้วเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเพิ่งตายเด้อ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวตามไป เอ่อ เอาแห่หัวตุน ใช่อืมอืมอืม พูดอะไรฮะ รอด้วยมาแล้วขอสนุกด้วยคน อียะ เออเออเออโอ้ยไอ้แกโดนยิงอีกแกเบื่อมากพวกธนูเนี่ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยยิงไม่พักกันเลยเออ เออ ไม่ต้องขอบคุณมันเป็นหน้าที่ของข้าเออ เออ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  เอามาเออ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 เอาละจัดเต็มเก็บให้เรียบเออเออ อย่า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 อ่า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  อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังอืออืออืออย่าไม่โดน อือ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 โอ้โหดูมัน เก่งเนอะนี่เรา อืมอืมอืม อืม อืม เอาไปไม่โดนอีกแล้ว หลบหน่อย เออ เฮ้ย อย่าคิดนะว่ามันจะจบแค่นี้พูดเป็นคำเดียวไงทหาร โอเควิ่ง รอด้วย เออเออเออไม่เกี่ยวก็หลบไป อ๋อมีคนเฝ้าประตูจัดดิ อี เออเออเออ โอเค จะมีใครมาขวางไหม อืม ยอดเยี่ยมมาก ขอบใจ ตามมากันนะ รอเดี๋ยวหนึ่งเด้อ อืม โอเคกระโดดลงไปเลย ไวดีไม่ต้องไปเดินอ้อม มาแล้ว มาแล้วอย่าเพิ่งแตกค่ายหลักเรา เออเออเออ เออ
かかってくるがいい。
หืมไม่สนแหนกสู้ก็เดินเข้ามา มามาเขาทูโอ้ยโดนตีข้างหลัง เออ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 โอ้วันตีมา
ならば撃つ
เออเออเออ เอาด้วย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  มาด้วยโจโฉ อืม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  อืม โอ้ยอันติ มากูกดบ้าง อืมเออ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  เย่ ยา ชัยโย อืม สุดยอด โอ้ยอยู่ เฮ้ย กระบองมันอันใหญ่มาก เคลื่อนไหวช้าเกิน นะจบแล้ว แล้วแกก็จบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ต่อไปด่านไหนนะ เอ่อ อันนี้นะอันนี้ อันนี้ โอเค